กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะบ่าวต้ากะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ที่หมู่บ้านกระทิงเนาะ เมืองอาจสาพรเนาะ แขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะเนาะ บ่าวจิตเพิ่นกะมาหาเอื้อยเวียงเนาะ กะคือแม่ของน้องเดือนแหละพ่อแม่พี่น้อง กะมา กะบ่พบบ่พ้อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเอื้อยเวียงเพิ่นกะไปส่งน้องเดือนเนาะ ไปเฮ็ดงานเนาะ ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางเวียงจันทน์พู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะแบบไปหาเงินเนาะ เพิ่นกะไปหาเงินมาซื้อฮ้านเนาะ ซื้อฮ้านซื้อตูบ ขายเครื่องเนาะ เท่าที่เอื้อยเวียงเนาะเพิ่นเล่าให้บ่าวต้าฟังมื้อนั้นนะ เพราะว่าน้องเดือนเพิ่นเองเนาะ แบบมีคนเนาะ มีคนแบบอยากขายตูบ อยากขายฮ้านขายเครื่องอะไรให้เนาะ แล้วก็น้องเพิ่นเองเนาะ ก็อยากมีตูบมีฮ้านเป็นของตัวเอง ก็เลยตัดสินใจเนาะ ไปหาเงิน เพื่อได้เงินแล้วก็สิกลับมาเนาะ ซื้อตูบซื้อฮ้าน ขายเครื่อง เพิ่นว่า ก็คือว่าเนาะ เป็นจั่งใดก็ให้เพิ่นสู้ๆ เนาะ ถ้าเพิ่นดุเพิ่นขยันเนาะ แบบเก็บกำเนาะ เทื่อเล็กเทื่อน้อย ก็เชื่อว่าเนาะ มื้อหนึ่งเพิ่นต้องเฮ็ดความฝันเพิ่นได้แน่นอนพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็อยากมีตูบมีฮ้านเนาะ ขายเครื่องเป็นของตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้เนาะ มาบ่พบบ่พ้อเพิ่นกะสิเข้าไปโอ้ไปลมเนาะ เข้าไปหลิ้นนำแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง กะมามื้อนี้เนาะ กะมานำกันกับบ่าวจิตเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะบ่าวจิตเพิ่นกะซื้อข้าวสารแน่เนาะ มามอบให้กับเอื้อยเวียงเพิ่น แล้วกะได้มีผู้ใหญ่ทางบ่าวจิตเพิ่นแบบฝากเงินมาให้เนาะ ทางบ่าวจิตเพิ่นแน่นะ แต่บ่าวจิตเพิ่นกะคือสิบ่ได้มอบให้ดอกเนาะ เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องคำกะถ้ามอบให้กับเอื้อยเวียงเพิ่นเอง บ่าวจิตเพิ่น โอ้ บรรยากาศตอนนี้กะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ยังแดดอยู่เนาะ แต่ค่อยไปทางนั้นนะ เริ่มแล้ว เมฆดำเริ่มมาอีกแล้ว กะโส่งเสื้อกะกำลังแห้งพ่อแม่พี่น้อง ผ่านทางมานะ พอดีฝนตกเนาะ นำทางเปียกพ่อแม่พี่น้อง กะลืมเนาะ ลืมถือเสื้อยางมา กะโอเคซะเนาะ ก่อนสิเข้าไปหาเนาะ แม่ของเอื้อยเวียงเพิ่น กะสิเข้าไปหลิ้นนำแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นซะก่อนพ่อแม่พี่น้อง กะแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นกะแบบเฮือนใกล้กันนะ แล้วกะแม่ตู้เฮือนหลังนี้นี่กะบ่ฮู้ว่าแบบลูกหลานเพิ่นอยู่กับไผนะ แบบเพิ่นอยู่กับลูกหลานบ่เนาะ หรือว่าเพิ่นอยู่คนเดียวบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะโอเคซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปหาแม่ตู้เพิ่นก่อน โอ้ แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นกะมีเฮือนหลังใหญ่งามคักแท้นี่เนาะ โอ้ นี่กะเฮือนใกล้กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นกะเป็นเฮือนของเอื้อยเวียงเพิ่นเนาะ บ่าวจิตเพิ่นกะยังเข้าไปหาแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นผู้นั้นอยู่ นี่กะแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นกะนั่งสะงอกอยู่ผู้เดียว เบิ่งเนาะ เข้ามาถามเพิ่นก่อน อันนี้จั่งใด อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่นี่เนาะ โอ้ อยู่กับไผอันนี้ หมูน้อยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สบายดีแม่ตู้ <laughs> สบายดีเนาะ โดยอยู่กับไผนี่ เนาะหลานเอาขนมต้อน <laughs> เนาะเอาขนมต้อนแม่ตู้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะขออนุญาตหนีบไม้ให้แม่ตู้เพิ่นก่อนอันนี้อึ๊บ จังได๋อยู่เฮือนกับไผนี่
อยู่ลาน
อยู่กับหลานบ่เอาหลานเพิ่นไปใช้เบิดเลยแม่ตู้
เออ อยู่กับลาน แม่อยู่หน้าพุ่น
โอ้แม่อยู่หน้าพุ่นเพิ่นบ่
เออ
โอ้เลยแม่ตู้อยู่เผาเฮือน
เออ
โอ้
ลูกชายหัน
<laughs>
ไปเฮ็ดหัวหน้า
โอ
นะอยู่แค่บ้านบ้านพุ่นแพงพุ่น
้ โดยแม่ตู้อายุจักปีแล้วนี่
บ่จักแล้วลูก
โอ้
เออ
บ่จื่ออายุ
บ่จักอายุ
<laughs> โดยแม่ตู้ชื่อจังได๋ฉัน
ฮะ
แม่ตู้ชื่อจังได
เอาไปบ่จัก
โอ้ อันชื่อแม่ตู้เองหั่นได
เออชะนวน
โอ้แม่ตู้นวล
เออแม่ตัวนวล
อ๋อ <laughs> แม่ตู้เพิ่นก็สิมุ่งประมาณ 60-70 นี่แหละเนาะ
เออ
ฮอดบ่70 ปีตุ
ฮอดแล้วหึงแล้วแต่
ฮอดเนาะ
มาแต่ ชุมจอยยังบ่ทันเกิดก็ว่าเออ
<laughs> เนาะก็แม่นกว่าแม่ตู้เพิ่นเนาะโดยได้เลี้ยงหมูน้อยบ่เนี่ยหมูแม่ตู้บ่ฮะ
เออ วางหันได้อยู่ เออ เออ
กระดุยกระดุยอยู่เนาะเลี้ยงจักโตตู้นี่
ช่างโต
เลี้ยงสองโต ว้ายคักแล้วเนาะยามอันดำไร่ดำนานี่ก็บ่ได้ออกไร่ออกนานำลูกนำหลานบ่
บ่
โอ้อยู่ไร่อันอยู่ไร่อยู่นาพุ่นไกลบ่จังบ่ได้ออก
บ่ได้ไกลแค่บ้านพนแพงเออ้
โอ แค่บ้านอะเนาะแต่ก็ว่าแล้วก็คนเฒ่าเนาะก็เฝ้าเฮือนเฝ้าชาติไปซี่แหละ
เออแค่บ้าน เออ เออ
<laughs> กินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
ได้ฉันกิน
โอ้ยกินปลาลูกได้แต่วันเชิญแน่
โอ้ เพิ่นใช้ต้อนใช้หยังบ่
เออใช่
ใช้มองไงเนาะ
เออใช่มองอยู่หน้าโคกพุ่น
ยัง <laughs> เอายังบ่ได้ฮอดยามใช้ต้อนเนาะบ่ต้าก็ว่าใช้ต้อนใช้มองใช้
เออ เออ
จันใช้หยังเนาะยามนี่เนาะ
เออ
เออ โดยบ่เนาะเฮือนมีตู้เพิ่นคักเลยไม้เนาะ
อืม
มีแต่ไม้ ยางได้เนาะ
อืม
แต่ว่าบัดพอตู้ได้ใช้ไปใช้จ้ะ
ไม่ได้ ฮะ
พอตู้ได้ไปใช้
ประตูเขาเนี่ย
โดย
เชียร์แล้วเชียร์แต่วางหัน
เนาะถือว่าพอตู้เพิ่นได้เสียแล้วพี่น้องโอ้ยเนาะบัดลูกได้จ้ะแม่ตู้มีลูกกี่คนก่อน
อืมอืมเอาไปเชียร์แล้ว ช่างคน
ว้ายสองคนเนาะ <laughs>
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง
มีครอบมีครัวเบิดแล้วล่ะบ่
ผู้ชายให้บอกให้เมีย
ฮะ
ผู้ชายให้บอกให้เมียอยู่ซื่อๆไผรู้จักมันทำเอา
เอ้าคือบ่เอา เฒ่าแล้วบ่เฒ่าแล้วบ่จักปีแล้วเฒ่าแล้วบ่ว่าจักปีแล้ว
ฮะ บ่ได้เท่าแล้วเราอายุ30แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> อ๋อแต่ยังบ่ได้ลูกไผ่อยู่
40 ยังบ่ได้เลย
ว้ายเนาะยังบ่ฮอดมือบ่แม่พี่น้องเอ้ย
เออไผรู้จัก
เนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะจ๊ะตุ
เอาไปเฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้ก็เฮ็ดหัวหน้า
โอ้มื้อนี้น่ะเฮ็ดหัวหน้า
เออ
แบบได้แบบไปขุดอันบ้านข้างในข้างหน้านี่บ่
เออ
เอา ป้าเนาะแบบตีนเสาเพิ่นคือเฮ็ดคักแท้นี่เอาไม้บ่เฮ็ดนี่ฮะ
ไม่แล้ว
ป้าเนาะแต่เราเคยเห็นแต่แบบตีนเสาไม่อันแบบเป็นตีนดินนะพ่อพี่น้องนี่แบบเอาไม้เฮ็ดเลยเนาะ
มีแต่ไม้หมด
เฮือนเพิ่นก็คักอะไรแม่พี่น้องไม้งามคักอะไรนี่เนาะก็มาแล้วก็มาแวลิ้นแว
มีแต่ ไม้แดงเนี่ยเป็นพื้นนั่น
ถามข่าวเพิ่นเนาะเป็นจังได๋อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่แบบ กินข้าวกินน้ำกับบ่ชังตอนเพลนี่เหรอ
กินปลาหันกินแก้วปลาหันแล้วบ่มีของกิน้
โอ กินปลากินแจ่วปลาเพิ่นว่า
<laughs>
บ่มีของกินเนาะโอ้ยโดยก็ดีแล้วล่ะเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
แก้ว ลูกอยู่บ้านใด
ฮะ
ลูกคนอยู่บ้านใด
โอ้ยพุ่นเนาะอยู่ทางเชโนพุ่น ทางเชโนพุ่นละบ้านโคกประวายเนาะ
อ๋อ
<laughs> ฮะซะเนาะก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อตู้เด้อถ้าได้ผ่านเข้ามาก็สิมาลิ้นมาแอนมาเป็นตู้เพิ่นใหม่เว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็คนเฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะ
อันโคก อยู่ผู้เดียว
เลี้ยงหมูเลี้ยงมัด
ก็บ่ได้เห็น
โดย
มันบ่แจ้งหูนี่ก็มันบ่แจ้ง
โอ้หูก็บ่ค่อยอยากได้ยินเพิ่นว่าโดย
ตาก็บ่แจ้งพอปานใด
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อตู้เด้อเจ้าสบายดี <laughs> เนาะอึ๊บ
กับลึก
ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลี้ยงหมูเนาะดุดกระทึกอยู่ทางนั้นกับปูทงไห้ทงหน้าเขียวถ้ำอยู่พ่อแม่พี่น้อง คักกันเลยนี่ ป้าบ่แม่นพักขะแยงเกิดอะบ่เนาะ <laughs> เฮ้ย พอจิตเพิ่นก็จังใดเนาะโอ้ลมกันแล้วล่ะบ่ <laughs> สบายดีบ่จิตสบายดี เฮ็ดหยังบาดนี่แป๊บหนึงแป๊บหนึงเพิ่นว่าโอ้ย
โดยสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีเด้อเนาะ
โดยจังได๋บ่จิตแบบเอ้ยเวียงเพิ่นบ่อยู่แล้ววะ
บ่อยู่
โอ้ยเวียงเพิ่นก็บ่อยู่
ก็เฮ็ดจังไดแหละบ่ตา
โดย
บ่จิตก็ได้แต่เอาข้าวสารเนาะมอบไว้เนาะ
โอ
แม่นแม่น้แม่น
หมอใบกับเอ้ยเวียงเพิ่น
แม่นเพราะว่า คันสิเอากลับเมื่อเนาะมันไกลพี่น้อง้
โอ ไก่
ก็มีแต่ว่า คือว่าแหละพี่น้องมีอันน่ะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
โอ
เพิ่น้ฝากเงินมาให้บ่จิตเนาะแล้วก็ให้มาเว้าคักๆเนาะเรื่องหืดเรื่องยากับเอื้อยเวียงเพิ่นแหน่แล้วก็มอบเงินกับเอื้อยเวียงเพิ่นแหน่เนาะ
จ้าจ้า โอ้ โดย
บ่จิตก็ เงินก็บ่จิตก็บ่ได้ฝากไว้ให้กับอันนั้นแม่เฒ่าเพิ่นได้ก็เพราะว่าอยากเว้ากับเอื้อยเพิ่นโดยตรงเนาะแม่นๆๆ
โอ้ แม่นแม่นเฮาก็แบบอยากโอ้อยากลมกับเอื้อยเพิ่นนะว่าเป็นจังไดเนาะ
แม่นๆๆๆแม่นๆ
กินหือกินยาจังใดประมาณนี้เนาะบ่จิตโอ
แม่นแล้วก็ เรื่องเงินเรื่องคำนี่เฮาสิใช้แนวใดใช้แนวใดหั้นนะบ่ตา
้ อ๋อ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าบ่จิตบ่ได้อันน่ะฝากไว้กับแม่เฒ่าเพิ่นหั้นนะ
อ๋อ
แม่นๆๆๆๆ
โดยก็คือว่าเนาะนี่ก็ แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็เฒ่าแก่แล้วเนาะจักหน่อยบัดอ้าย
หลงๆลืมๆเฮ็ดจั่งใดเนาะ
หลงๆลืมๆ <laughs> มามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะเนาะก็สิเข้าไปโอ้ไปลมนำเพิ่นก่อนเนาะจังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่บ่จิตเพิ่นก็เข้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยๆๆ แม่นๆ แม่นๆๆ บ่ปานใดแล้วบ่ตาเอ้ยเพิ่นว่า
ไปฉันเข้าไปหาแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก่อน เอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็บ่พบบ่พ้อไอ้เวียงเพิ่น พ่อแต่แม่พ่อแม่พี่น้องป้อนี่คือเครือต้นหมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็ถ้าเอิ้นอีกชื่อหนึงก็บ่ต้าก็บ่ฮู้เนาะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นจังใดเนาะถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแน่พ่อแม่พี่น้องแต่ทางบ้านบ่ต้าสิเอิ้นนะ เครือต้นหมาเนาะ <laughs> ว่าขอโทษขออภัยนำบ่ต้าเองก็ได้ แม่นผู้ใดชานี่ลูกหลานไม่ตู้เบิดบ่นี่เนาะแซวๆอยู่นี่สบายดีเด้อเบิดสุขูสู่คน โดยโอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะ บ่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ตู้ ฮะ
สบายดีสบายดี
เนาะอ่ะเนาะ
ขอบใจเด้อลูก
ขนมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
กี่ว่าสิซื้อมาฝากมาต้อนนั่น ลูกของงันเอ้ยเวียงเพิ่นบ่อยู่กับต้อนไม่ตู้นี่แหละ
ใจ
<laughs>
เออ
จึงได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่ เนาะเบิ่งขออนุญาตนี่ไม้ไปตู้เพิ่นก่อนเนาะกินข้าวแล้วบ่
กิน เออ กินแล้ว
โอ้กินกับปะชัง
กินกับหน่อไม้
โอ้กินกับหน่อไม้เพิ่นว่า คือได้เนี้ยแซ่บแท้บัดป่นปลาพร้อมเนาะ หน่อไม้ป่นปลารสคักแท้ใด
เออโดย
<laughs> อยู่กับไผมื้อนี้นะ
กับโลก
เอาอันนี้ลูกสาวบ่
อันนี้หลานนี่
โอ้หลานโอ้เนาะเอื้อยเพิ่นก็ยังลมโทรศัพท์อยู่แม่พี่น้องนั่นได้จ้ะ
เออ
โอ้ลูกชายโอ้
ลูกชายน้องเอ้ยเวียง
น้องของไอ้เวียงเนาะ
น้องชายเอ้ยเวียง
ชื่อจังได๋นั่นน่ะ โอ้ชื่ออันอาญาโอ้อายุจักปีแล้วอ้าย
ย่า
ว้าวน้องแสดงเป็นน้องบ่ตาได้จ้ะ
ฮะ
โอ้อายุ18ปีโอ้แม่ตู้เองนะมีลูกจักคนก่อ
60
5คนโอ้
เออแม่นี่หูหนักได
แม่ตู้นั่นอายุ 60 เอ้ยบ่เป็นหยังเนาะตามประสาคนเฒ่าเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่บ่ได้ยิน แม่บ่ได้ยินพระรามพีแม่บ่ได้ยินหูหนัก
โด ย จังได๋แบบอันตนในตนในโตก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ที่บ่ได้เจ็บปวดรวดร้าวหยังบ่ ฮะ
แม่เป็นคนโซเป็นเบาหวาน
เอ้า คือว่าจังซั่นบาดนี้เป็นโรคเบาหวานบ่
เป็นโรคเบาหวาน
จังได๋ได้คลำอยู่บ่เป็นโรคเบาหวานเพิ่นห้ามกินหวานได้เนาะ
คลำ
คลำอยู่ โดยคลำแนวอยู่แนวกินแบบเป็นแนวบอกแนวหวาน
เอ
อันบ่ให้กินหลายเด้อตู้เด้อ
อแม่แล้วลูก
เนาะ โอ้บ่จิตเพิ่นก็ซื้อข้าวมาให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ
สบายดีเด้อ้ลูกเอ้ยสบายดีเด้อ
โดย ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยอันบัด
ขอบใจเด้อ
โดยบัดเอ้ยเพียงเพิ่นน่ะเพิ่นนั่นลงไปส่ง
ก็บ่คักแล้วบ่คบเอ้ยเวียง
โดยเพิ่นลงไปส่งอันน้องเดือนเพิ่นใช่บ่
ไปส่องนางเดือน
อ๋อ เนาะมื้อใดจะเพิ่นสิขึ้นมาบัดนี้ตุ
ไปเฮ็ด ไปส่องนางเดือนไปเหตุการณ์
มื้อใดเพิ่นสิขึ้นมา
มื้ออื่น
มื้ออื่นโอ
มื้ออื่นก็ต้อนแลง
มื้ออื่นก็ตอนแลงบุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ก็คือสิได้เป็นมื้อใหม่พุ่นแหล้วเนาะจังสิเข้ามาใหม่กันซั่น
แม่น
โดยจังได๋แม่ตู้เองก็แบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แบบลูกเต้านี่ก็ได้
แม่ตู้นี่บ่
แม่น เฮ็ดคือกันเนาะ
ตะกินเรื่องไปก่อนตะนี่ละ
โอ
เออลูก้ชายเฮ็ดไม่ตูนบ่เป็นเฮ็ดเวียก
โอ้อัน น้องเพิ่นนี่เนาะ เนาะบ่าวต้าเอิ้นน้องแล้วแต่ว่า 18ปีแต่คือตัวใหญ่ตัวสูงอีหลีเนาะนี่
เออน้องชาย แต่กูว่าแม่มาเอาแม่ย่าก็นั่งกว่าอายบ่นั่งก็นั่งอยู
ปอ <laughs> เนาะเนาะนั่ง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 จังได้มีครอบมีครัวแล้วบ่นี่
่ อ่ะ ยัง
โอ้ยเนาะ
โอ้ยทุกข์ยากบ่มีไผเอาลูกเอ้ย
ก็เดียวว่าได้ลูกได้เมียแล้วสิดอก
บ่เป็นลมสาว
บ่เป็นลมเช้าโยจังได๋ก็เป็นลมเช้าเนาะ
บ่มีไผเอาดอกทุกข์ยาก
ผู้สาวมีแต่ผู้งามๆแถวบ้านนี่
เขาบ่เห็นคนทุกข์เลยเขาบ่มักแล้วเนาะ
มันบ่เกี่ยวกันนะเนาะเฮาก็หาลมผู้ที่ชำเฮานี่แหละซั่น ทุกข์ก็คะแนน ขยันเนาะขยันเฮ็ดขยันหาเขาก็มักแหละเนาะ ก็เฮาเว้าแล้วก็เฮาก็บ่ได้ไปสร้างเรื่องราวให้กับผู้ใดเนาะเฮาก็หาอยู่หากิน
อืม
ตามเฮามีนี่แหละ ไปได้จะเคยไปเฮ็ดงานไสบ่
แต่โดนนั่นเป็ดไปอยู่ไปเฮ็ดอยู่สวน
โอ้แต่เก่าน่ะไปเฮ็ดอยู่สวรรค์เฮ็ดเวียกไปซังจ้ะ
เตาดินจี
โอ้เตาดินจี้โอ้บัดน้องเดือนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกน่ะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังก็
เฮ็ดเวียกเฮือนเฮ็ด
โอ้เฮ็ดเวียกกันแบบเกี่ยวกับ เป็นแม่บ้านบ่หรือว่าโอ้เป็นแม่บ้านเพิ่นว่าเนาะแบบดูแลเฮือนอันเพิ่นแหละเนาะโอ
แม่นแหละ แม่น้
เดือนหนึงเท่าไหร่ก็พอฮู้อยู่บ่เงินเดือน
ยังบ่ทันได้ฮู
เอานะแต่ได้ยินเอ้ยเวียงเพิ่นเว้า700,000เนาะมื้อน่ะแต่ก็บ่ฮู้หรอกเนาะก็
้ เด้อ เว้านำแม่นี่แม่บ่เป็นเว้าได้บ่คือเอ้ยเวียง
โอ้ แม่นแหละเนาะก็บ่ท่าเองก็ จักสิโอ้สิลมจังใดก็ถามไปจังซี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยเวียงเพิ่นก็บ่อยู่นะ
เออบ่คักแล้วเนาะ
บัด ก็มีแต่ว่าเอ้าก็บ่เป็นหยังเนาะก็มาพบมาพ้อแม่ตู้เพิ่นก็ดีใจแล้วบ่ตาก็ได้อย่ากลัวมาบ่พ้อไผจักคนเนาะ
เออ โดย
บัดอันเฮือนหลังนี่น่ะเป็นเฮือนของลูกสาวอันเอื้อยอันผู้นี้เนาะ
แม่น
โอ
แต่แม่แล้ว
้ โดยบัดเพิ่นน่ะยังบ่มีครอบมีครัวเดี๋ยวก็มีข่าวดีแล้วเนาะ
อืม
<laughs> เลี้ยงแม่เนาะบัดพ่อตู้ได้ค่ะ บัดมันพ่อนะ
แล้วปะ
ปะกัน
เอาปะกัน
อันนี้ได้นานแล้วนี่
จังได้เพิ่นก็ยังมีเว้าขอโทษเนาะเพิ่นก็ยังมีชีวิตยังอยู่อยู่บ่
อยู่
จังได้เพิ่นก็มาเยี่ยมมาคอยอยู่บ่
บ่
อย่าแล้วเนาะเพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้วบ่หรือจังได
บ่แล้วปะกันแล้วก็บ่ได้เยี่ยมคอยกันแล้ว
บ่แม่น
โดยป้ากันได้โดนแล้วบ่ตู้
เออโดยปะแต่หึงแล้วได้ดอนแล้ว
โดนเติบเลย
จังได๋จะคือบ่หาบ่ตู้ใหม่ซะ
บ่แล้วเฒ่า
เท่า
โอ้
แล้ว
ยเนาะ
ช่างเว้าเลยลูกเอ้ย
เฒ่าก็พอได้มีครูหยอกเนาะ แม่ตู้นี่บ่ได้ย่ำหมากแน่เนาะ
บ่สบายตะกี้ก็เขียวอยู
เอาตะกี้ก็เคี่ยวอ่ยู่
นี่แม่บ่สบายแล้วก็บ่อยาก
แม่นๆเนาะ แม่เพิ่นก็เป็นโรคเบาหวานเพิ่นพี่น้องโอ้คักแต่ อยู่ทางบ้านทางเมืองเพิ่นแหละธรรมชาติดีลีเนาะโอ้อันนี้น่ะเป็นห้วยบ่หรือจังได
แม่นนะโห
นี่เนาะกอหน่อไม้เต็มอยู่ทางน่ะ ว้าโธ่ถ้าได้หน้าอ่างหน้าท่าแบบหน้าตีนบ้านที่ให้งามนี่เนาะ
เออ
โอ้มีงัวมีควายเลี้ยงอยู่บ่ชะตุ
บ่มี
โอ้บ่มี โดยยันว่าเนาะน่ะหญ้าเขียวทำอยู่
อันนี้ก็งัวผู้ ใช้บาท
นี่ก็งัวไทบ้านเพิ่นเนาะ
โดย
โดยอ่ะก็ปีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงเด้อตู้เด้อ
เอออยู่ดีมีแหงเด้อลูกก็ดี
เดี๋ยวมื้อใหม่ที่เข้า มาเยี่ยมมาคอยใหม่เนาะเข้ามาหาไอ้เวียงเพิ่นใหม่พ่อแม่พี่น้อง
ขอบหมกขอบใจเด้อลูกเอ้ย
โดยเนาะแม่ตู้ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮง อยู่นำลูกน้ำเต้าไปโดนๆนี่แหละ <laughs> เนาะน้องเพิ่นเองก็เนาะให้เบิ่งแม่จังซี่แหละเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันบ่ตาเองก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สาธุ โดย โดย
ชื่อจังใดก่อนนี่ฮะ
ยา
เบาหญ้า
โอ้ชื่อน้องยาเนาะชื่อบ่าวยาพ่อแม่พี่น้องบ่ตาคิดว่าเป็นรุ่นอ้ายพุ่นแหล้วเนาะคงชูงยาวคุลวดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ เบิ่งคือคนเฒ่าเลยเนาะ
โอ้ยก็ยังบ่เฒ่าเนาะแต่แบบก็โตใหญ่ก็โตสูงอะนะ
เนาะ
โอ้ยบ่ตานี่แก่แดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฒ่าแดดแล้วเบิ่งนี่เนาะก็โอเคเด้อสตูเด้อเจ้าสบายดี
ขอบใจเด้อสบายด
สบายดีเนาะโดียโอ้ย ผู้ใดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมือใหม่เนาะจังเข้ามาอีกโอ้ยบ่ได้ขอเป็ดน้ำเพิ่นมาต้มก่อนบาดนี้เนาะให้แม่ตู้เพิ่นว่าถ้าเว้าจังซี่อย่ามาใกล้เด้แม่ตู้เพิ่นว่ามาอย่าขอเป็ดเนาะว่าหยอกดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้อว่าปูนเนาะปอลูกฮวกบ่เนาะแล่นแซวอยู่ คือว่ามีปลาซิวพร้อมจักเนาะแถวนี้ เป็นห้วยเป็นห้องพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไปทางพุ่นนะปูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกาสิฮอดเมืองพีนเซโปนผู้ใดพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ขึ้นไปทางนั้นก็สิเป็นตลาดนากุจานเนาะถ้าตามทางเส้นนั่นขึ้นไปจนสุดพุ่นพ่อแม่พี่น้อง ก็บุญแหละขึ้นไปทาง อาจสะพรทางใดกุดหอกกุดหินพุ่นแหละเนาะนะห้างนอกนะห้างน้อยพุ่นแหละบ่ต้าก็ยังบ่ได้เคยขึ้นฮอดดอกนะแต่เส้นทางนี่ขึ้นไปฮอดเนาะบ่ต้าอ่านเบิ่งน้ำป้ายพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคแหละซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็คือสิได้ขอจบคลิปแล้วเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่ต้าเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่ต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เอาไว้พบไว้พ้อกับ บ่ต้าอีกคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบคลิปแล้วเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี โดยสบายดีเนาะบ่จิตเนาะเจ้าเจ้าเจ้า